เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2565 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ออกมาบรรยายพิเศษหัวข้อพลังสตรีในการขับเคลื่อนประเทศณอาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี ตอนหนึ่งของการบรรยายพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวชื่นชมบทบาทสตรีกับบทบาทมากมาย โดยเฉพาะ 3 บทบาทหลักที่เธอต้องแบกรับจนทำให้คำกล่าวเหล่านี้กลายเป็นไวรัลบนโลกโซเชียลพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวว่าผมต้องกล่าวชื่นชมบทบาทของสตรีในฐานะที่ผมเป็นผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงมีภารกิจมากและภารกิจที่สำคัญยิ่งหนึ่งคือหน้าที่ในการเป็นภรรยาสองคือหน้าที่ในการเป็นแม่ เป็นมารดาของลูกบทบาทที่3ตอนนี้เรื่องของการประกอบการ การหารายได้เพิ่มเติมให้กับครอบครัวเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจเห็นใจมารดาสตรีทั้งหลายที่รับบทบาทหนักยิ่งจากนั้นพลเอกประยุทธ์ได้เน้นย้ำอีกครั้งในเรื่องหน้าที่3อย่างของผู้หญิงและขอให้ครอบครัวรักกันมากๆเพราะถ้าสถาบันครอบครัวสงบสุขสังคมก็ย่อมจะสงบสุขตามไปด้วยพลเอกประยุทธ์กล่าวต่อว่าภาระหน้าที่3อย่างหนักนะสำหรับผู้หญิงในเรื่องของบทบาทการเป็นภรรยาบทบาทที่2คือการเป็นแม่บทบาทที่3คือการช่วยสามีทำอะไรให้กับครอบครัวอ้าวปรบมือให้ตัวเองหน่อยสิเพราะฉะนั้นรักกันให้มากๆนะจ๊ะ สังคมมันจะเริ่มมีความสุขได้จากความสุขในครอบครัวก่อนความสุขในครอบครัวมันก็จะออกมาเบ่งบานข้างนอกเพราะฉะนั้นรักกันมากๆละกันจากการแสดงวิสัยทัศน์ดังกล่าวคุณอ๋อมสกาวใจพูลสวัสดิ์ดารานักแสดงชื่อดังได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า อยากบอกคุณประยุทธ์ว่าผู้หญิงสามารถ เป็นผู้บริหารผู้นำและอื่นๆได้ดีกว่าและเป็นไปได้มากกว่าสิ่งที่คุณเข้าใจนะคะ อย่างน้อยก็เคยมีผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความสามารถในการบริหารที่ดีกว่าคุณวงเล็บดูหนี้สาธารณะหนี้ครัวเรือนและอื่นๆโปรดอย่ากดอย่าดูถูกผู้หญิงและเด็กและผู้มีความหลากหลายทางเพศนะคะ อันนี้บอกเผื่อไว้ค่ะ มาดูโลกภายนอกบ้างค่ะไม่มีช้างเท้าหน้าช้างเท้าหลัง มีแต่เดินไปพร้อมๆกัน